วันนี้นะคะมินจะมา unbox นะคะ คือมินไปซื้อแว่นมาใหม่ ตื่นเต้นอ่ะ อันนี้คือของใหม่ที่เพิ่งได้มา คือซื้อมาแบบไม่ได้คิดอะไรเลย ไปเดินห้างเพื่อที่จะไปทำธุระเอาเสื้อไปเปลี่ยน แต่ว่าเดินเข้าช็อปแล้วเดินวนๆอยู่ประมาณ 2-3 รอบ แล้วก็กำลังจะออกแล้ว เพราะว่ามินมีแว่นที่ชอบอีกอันในใจอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้คิดจะซื้อตัวแว่นอันเนี้ยที่ซื้อมาเขาอยู่ตรงแบบหน้าทางเข้าเลย แล้วคือแบบแฟนมีน่ะเป็นคนเห็นแล้วเขาก็บอกว่าเออลองอันนี้ไหมอะไรเงี้ยมีก็เลยเอามาใส่ทุกคนแล้วมันแบบไม่ <laughs> อยากซื้อเดี๋ยวนั้นเลยแต่มินก็กลัวว่าเออตัวเองวู่วามเกินไปหรือเปล่าฉันก็เลยไปเดินวนรอบห้างอยู่ประมาณ 2-3 รอบสงบสติว่าเออถ้าเราซื้อมาแล้วเราจะไม่ได้เสียใจทีหลังใช่ไหมแล้วสุดท้ายทุกคนคือมันอาจจะดูเป็นการที่แบบตัดสินใจเร็วมากแต่มินก็ซื้อมานะคะก็คือแว่น Gentle Monster นะคะทุกคนมินใส่ลองแค่ที่ร้านครั้งเดียวยังไม่ได้แกะเลยกะจะมาแกะพร้อมกับทุกคนในคลิปนะคะขอเล่าอีกแป๊บหนึ่งไปเจอว่าแว่นนี้ก็คือแว่นที่น้องวอนบินเพิ่งใส่ถ่ายรูปลงใน IG นะคะน้องข้าวนี่แหละเขาไปถ่ายรูปกันไปโปรโมทให้ Gentle Monster นี่แหละมินเห็นใน IG Official นะคะก่อนหน้านี้ประมาณหลายวันแล้วประมาณช่วงต้นเดือนของเดือนนี้คิดว่าเออแว่นที่น้องวอนบินใส่อะคือแว่นอันเนี้ยมินเห็นแล้วเราอยากได้ก็ไม่ได้คิดว่ามันต้องซื้อเนอะปะเราแค่แบบว่าเออมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยได้ซื้อน้องคนนี้มาคือฉันเป็นติ่งอะเข้าใจปะเกิดจากการซื้อของโดยบังเอิญที่ไม่ได้คิดว่ามันคือรุ่นเดียวกันหรือแบบเราแค่ลองใส่ที่หน้าร้านแล้วเราชอบแค่นั้นเลยแล้วพอมันมาเห็นว่าเอ้ยมันคือรุ่นเดียวกันกับที่น้องวันบินใส่ถ่ายรูปอะมันก็ดีใจไงเราก็เมนน้องวันบินด้วยถุงกระดาษอย่างนี้ข้างนึงเขียนว่า Monster แล้วก็อีกฝั่งนึงจะเขียนว่า Gentle นะคะกล่องเขามินไม่แน่ใจอ๋อมันน่าจะเป็นกล่องคอลเลกชันของเขาอันนี้ก็จะมาเป็นกล่องสีชมพู ตัวรูปนี้นะคะอันนี้ก็คือจะมีอยู่ที่ลายของแว่นอยู่แล้วมาแกะพร้อมกันทุกคน กล่องเขาจะไม่ได้แน่นมากนะมันแบบค่อนข้างหลวมเลยแหละมันเปิดได้อย่างเงี้ย เปิดออกมาแล้วนะคะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นกล่องแว่นสีเงินมีเป็นตัวการ์ดนะคะ ตัวแว่นอันนี้เขาก็จะมี warranty ให้2 ปีนะคะแล้วก็ประกันตลอดการใช้งานค่ะแว่นมันกางก็เอาแว่นมาที่ช็อปได้เลยส่วน warranty อันนี้เหมือนเราจะต้องเอามาพร้อมกับใบรับประกันของเขาถ้าน็อตหลุดจะเอาไปซ่อมได้นะคะคนอ่ะพอเปิดมาก็จะมีการ์ดมันก็จะเป็นการ์ดแล้วก็มี serial number มีแบบอะไรต่างๆก็เป็นทั่วๆไปมีผ้าเช็ดแว่นให้นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเห่อแว่นกันนะคะกล่องน้องเขาก็จะเป็นสีเงินที่แบบคือมันมีความเงิน metallic โอ้ยนี่ชอบมากอะเป็นแม่เหล็กโอ๊ย นี่เรียบร้อย มินนึกว่ามันจะเป็นแบบนิ่มๆอะไรเงี้ยแข็งอยู่นะ สังเกตได้ว่าถ้านี่เกร็งมาก นี่จะพูดคำว่าค่ะค่ะค่ะแต่ว่าถ้าไม่พูดอะไรเลยก็คือแบบชิลตอนนี้คือ <laughs> เกร็งอยู่ทุกคนแกะนะคะ ค่อยๆแกะค่ะ นี่มีแว่น Gentle อยู่แล้วอันนึง คือมันเป็นรุ่นที่แจ็คสันหวังเขาใส่อะอันนั้นคือใช้ดีมากแล้วก็ใช้บ่อยตลอด เดี๋ยวว่างๆมีจะมาทำคลิปเปิดกลุ่มแว่นกันแดดนะ เป็นแว่นที่เน้นใช้งานได้จริงนะ ไม่ได้แบบว่ามีแฟชั่นอะไร แกะออกมาแล้วทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยวะ เขาจะมีทั้งหมด3สี จะมีสีชมพู สีแชมเปญที่มันจะแบบเป็นสีเดียวกับที่น้องวันบินใส่ แล้วก็ส่วนสีของมีจะเป็น silver นะคะ ตัวนี้เป็นแว่นกันแดดนะคะ ไม่ได้แบบว่าเป็นแว่นสายตา ตรงขาแว่นข้างในก็จะมีชื่อรุ่นนะคะ สีเงินที่มันเป็นเหมือนดาวปะ นี่มีทั้งหมดตรงนี้ ตรงนี้ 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 มีจะไปคอนเสิร์ต aespa ใช่ไหม แล้วคือ aespa เขาก็จะเป็น feel แบบโลกอนาคตอยู่แล้ว แล้วก็แว่นอันนี้มันก็จะแบบให้ความเป็นแบบอย่างนั้นอะนึกออกไหมขาแว่นเขาจะเป็นแบบแว่นแบบเรียวๆนะคะ มาลองใส่ให้ดูนะ แว่นอันนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบแต่งตัวแนว street นะคะ จะไม่ได้เหมาะกับคนที่แบบว่าแต่งตัวสายหวาน เพราะมันไม่ได้หวานเลยทุกคน แล้วก็ดูมีความแบบ Y2K นิดๆ คือมันเป็นแว่นที่ไม่ได้มีกรอบนะคะ คือชอบมากให้ตายเหอะให้ทำไงดีวะ แว่นนี้จะต้องได้ใส่บ่อยแน่นอน แล้วทุกคนจะต้องเห็นในรูปใน Instagram ของมีนะคะ สวยมาก คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ มินแค่เอาแว่นอันนี้นะคะ มายั่วกิเลสเพื่อนๆค่ะ เผื่อว่าใครที่กำลังอยากจะได้แว่นกันแดดทรงที่เป็นแบบแฟชั่นล้ำๆสักอันหนึ่งใส่แล้วเหมือนแบบออกมาจากหนังไซไฟหรือว่ามาจากโลกอนาคต อันนี้เหมาะมาก เดี๋ยวมินจะขึ้นชื่อรุ่นเอาไว้ให้นะ เผื่อว่าใครอยากได้อยากจะไปซื้อตามนะคะ แล้วก็จริงๆ Gentle Monster เนี่ยเขามีให้กดออนไลน์ด้วย ก็จะส่งจากเกาหลีมาถึงไทย เรื่องราคามินไม่แน่ใจ เขาน่าจะรวมภาษีมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอรับที่บ้าน แต่ไม่รู้ว่ารอกี่วันประมาณนี้ แว่นอันนี้มีซื้อมาราคา 12,140 บาท ก็ถือว่าได้อยู่นะ ราคาแว่นแบรนด์มันก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องวัสดุมีคิดว่าเขาก็แข็งแรงประมาณนึงเลย คือขาเขามันไม่ได้หลวมนะทุกคน ใส่สบาย ที่ชอบคือน้ำหนักเบามาก ใส่ให้ดูอีกรอบหนึ่งจริงๆ คืออยากเห็นเองค่ะ คิดว่าเขาเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายอยู่นะ ถ้าเราไม่ได้แต่งแนวหวานอะมันใส่ได้หมดเลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการป้ายยาทุกคนนะคะ คลิปหน้ามินมีอะไรเอามาป้ายยาหรือเอามาเห่อกันต่อ ฝากติดตามด้วยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย